สบายดีจ้าแม่พี่น้อง น้องบีมก็ให้ เอ๊ะสบายดีปะลุงเนี่ยลูก สาวนอมาตัดผักซอยสาวนุกพี่น้องโอ้สาวนุกตัดก่อน
สบายดีพี่น้องตัดผักนางตู้เด้อผักแมงลัก
ผักคุณตู้
ผักนางตรู ผักแมงลัก
พี่น้องคือที่กองปีน อัดใหม่ละ ก็มาหาสนุกนี่แหละมาซุ่มเรื่องครอบเรื่องครัวนี่แหละ สุดท้าย ไอเพชรมาละ ลูกไว้ขนาดผู้ <laughs> เพิ่นยานลุงสนุก พี่น้อง ไอ้น้องทั้งสองพ่ายเพิ่นก็บ่ให้ปะพี่น้อง เพิ่นให้อันเบิ่งใจกันซะก่อนผัวเมียกันหั้นนะเพิ่นก็สู้สาวน้องกับผัวก็บ่เคยผิดกันจักเทื่อนะ บ่เคยมีเรื่องเสือกแซ่ถึงสาวซื่อนะสองมาแล้วก็สาวน้อมก็บ่ว่าสิจับได้ขนาดเขานะ ว่าเพิ่นไปอยู่ได้นอนนำกันหั้นนะมีแต่ว่าลงทางโทรศัพท์เนาะสนุก ก็มาปรึกษาสนุกสนุกก็ว่า เบิ่งไปซะก่อนบางเทื่อก็ได้เป็นผัวเดียวเมียเดียวก็มีบางเทื่อถึงขั้นถึงข้าวว่า
เป้เอ้ยเป้ เป้ มาเด้อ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 เงินซื้อนมเด้อ
บางเทื่อถึกมรสุมก็มีหั้นนะพี่น้อง
มาเด้อไปได้ไปไปไปซื้อนมไป
เก็บผักอีตู้ใส่สนุกสนอมกะ มาหากัน
ไปในวงไปหาน้องเพชร
อยู่เกือบคู่มือนี่ละ แต่ว่าไปสู้ได้เอาคลิปลง
เอาแบบนี้ เอาแบบนี้มาขาย
ไปใส่ก็ไปได้ป้าดอกลูกชายน้องบีมเนี่ยไปน้ำอยู่ตลอด
อ๋อมาน้องเพชร
เพื่อนอันนี้ละลีข้างหลังนี่ <laughs> โอ้ยป้าลุงมังแน่ให้ป้าลุงมังแน่เราไปแล้วเราไปแล้ว ยานแต่แท้ยานในเพจอันนี้ ยานแต่แท้แต่วะ <laughs> สบายดีป้าลุงนะเอามูสู้กันมูสู้ป้าลุงมังกันมูสู้กัน
ไม่ออกเลยวันนี้
มูสู้ มูชู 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 ยานนะอายานนะ อายานเพียง อยู่นะแม่นี่
จ้าไปเลยจะว่าลืมบ่ลืมจักเข้าไปแล้ว
ลองเบิ่งอีกจักตั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ยค่ะเพิ่นยังบ่เปลี่ยนบ่แปลงยังสิเป็นแบบเก่า ก็สิได้เป็นแม่ห้างนางไม้อีกแล้วบัดนี้
รับใจบ่แม่ฮะ
ทางพี่ก็ได้ เป็นแม่ห้างแล้วบัดนี้
บ่ อายว่า
<laughs> ให้คลิปซะก่อน
ไปได้แต่ว่า ลืมบ่ลืมไป
เก็บซอยสาวนุกเลยพี่น้องเอ้ยเงินคำก็หายากกะแท้จักเช็ดเนี่ยเด้อจักสิพาเดี๋ยวไปหาเนี่ยเด้อ แต่กี้ยังว่าได้พออาศัยกินเงิน YouTube พอได้อาศัยอยู่ได
ไป้ทำงานไทยปะ
อยากไปอยู่ทำงานก็ได้
ไปบ่ได้แล้วเนาะผัวเขาอยู่ที่เมียเขาคือกัน
ไปได้อยู่คันทางว่าเดี๋ยวจบเจือ ให้ผัวเอาลูกเลยถ้า ไปจาก2-3 ปีเนาะไอ้นาว มีเงินตั้ง
เออกับผัวเมียว่าชื่อเดียวมันก็ได้นั่นแหละ
นั่นแหละ มีเงินตั้งโตแล้วก็มาเนาะไอ้นาว ผัวกับผัวเหตุการณ์ไปเฮ็ดเวียกไป เมียก็ไปหาเงินเฮ็ดได้ซะ เพื่ออนาคตรู้อันนี้ก็อยากไปได้ อยากให้พี่นุชหาทานให้อยู่ นนกเนาะ
ไป
ไป คำบ่ไปทำงานบ่อยู่ได้คนเฮา เงินคำก็หายาก คันว่าเพื่อนว่าอาศัยเงิน YouTube ก็คือฮู้นี่แหละพี่น้องเอ้ย คันแม่นอัน เอาคลิปธรรมดาลงพัด คนเบิ่งก็น้อยแต่แท้เว้าความจริงแล้วอันนี้เขาไปเว้าความบ่จริง บ่เป็นกับคลิปหนึ่ง500-600 3,000ยังว่าขายอันนี้ เบิดมือเบิดเว้นจน2-3มื้อ200 300คนเบิ่งหั้นนะสาวนอมกะพี่น้องเอ้ย กับสาวนกจึงว่าตัดสินใจกะโดนๆจะได้เอาคลิปลง ตะกี้มาพัด มีคนเบิ่งดูหลายกะพอมีกำลังใจได้เฮ็ดต่อไป ซ้ำบ่นำพัด เฮาเติมบัตรกะบ่แม่นน้อยละ คลิปก็พอบ่พุ่ง คำบ่มีเรื่องดราม่านี่กะบ่มีไผเข้าเบิ่ง เว้าความจริงแน่นอนสนุก
อืม
<laughs> ความจริงล้วนๆเลยนี่ อย่าน้องบีมอย่า ดื้อให้ได้น้องบีมนี่ได้ ห่าน ห่านมาละห่าน ห่านมีสนุก สนุกก็เก็บพอสนุก สนอมก็เก็บพอสนอมเก็บคนละพายพอได้หาเงินซื้อขนมให้น้องปูเป้แหละพี่น้อง
อาศัยตัวนี้ละเด้ส่วน มีตัวนี้พอแห้งดีกว่า เอา
ใครแน่เจ้ายังว่ามีบ่ <laughs> นี้ ข่อยก็
โอ้ดินเจ้าค่ะพวกกวงเฮ็ดแล
ข่อย
ไถแลว่านแล
เฮ็ดบ่ซ่านคุณพ่อเราว่างัวสิมาแล้วเราสิปลูกหญ้าใส่เบิ่นหั่น
ขายน้ำเดียว โอ้ ได้เฮ็ดแล้วนานพัก
บ่เฮ็ดแล้วจะเฮ็ดอยู่
ล้มแล้วล้มละลาย
บ่แม่นหรอบ่มีบ่อนเฮ็ด
นั่นแหละละผู้แล้วก็บ่มีประเทศนั่นน่ะบ่ล้มละลายแล้ววางแผนแล้ว
นั่นแหละถ้ามีบ่อนเฮ็ดบ่ยาก อยากเฮ็ดอยู่ยังมักเรื่องผักเรื่องมี
พอได้กินบ่แม่นดอก
ก็พอได้กินได้ พอได้อยู่ได้ยาก บ่จำเป็นก็เพิ่นนี่ได้ซอย สาวนอมก็ได้เฮ็ดได้ซะ เบิ่งไปแหละพี่น้องเขาสิได้เป็นผัวเดียวเมียเดียวก็ เบิ่งไปตอนต่อไปนี่แหละใครเพิ่นสิเปลี่ยนคันบ่เปลี่ยนก็ได้ปะเดียว ทั้งผัวทั้งเมียล่ะเปลี่ยนใส่กัน ผู้ใหญ่เพิ่นว่าจังซั้น ผู้ใหญ่ว่าทั้งกองซ้ำกองฝ่ายกะ โอ้ยเว้าก็บ่อยากคอดปานใดสาวนอมก็ได้จักเป็นแนวใด เบิ่ง ไปย่างไปผู้ไปหาแม่นุกผู้เก็บผ้านี่ซะก่อนเราจะมาเก็บผ้านี้
ลงมา
ลูกชายค่อยก็ได้ ลูกชายเทวดาก็ได้เบิ่ง ปลาลุงเอ้ยน้องบีบนี่ดื้อแท้ได้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ย เจ็บ ยานเราเพียงเราบ่เอาดอกอยู่นะแม่นี่ มาแม่จะเอามีดปาดคอเรา
โอ้ไก่
ยานแต่แท้ น้องบีมกับยานลุงสานุกพี่น้องเอ้ย ยานเธอได้บ่อยากแนมเพราะหน้าพู้นแหละผู้ ความยานหันใจใหญ่ขนาด
ลูกเพชร ลูกเพชร เบิ่งไก่พู
ทางพี่ห้องทางพี่ยานแล้ว
โอ้ห้องบ่ให้ลูกเพชรไล่ไก่ โหซาลูกเคยเอ้ย ที่ดื้อแต่ป่านนั้นก็ยังมีผู้ยานอยู่เนาะ
เว้าสู่แม่ใหญ่พังมันก็มีนะคนแพ้หูลูกโตน้อมว่ะมีหะแล้วว่ะไอ้เพชรว่ะเฮาลงไปหั่นเฮาสำบายได้เฮาบ่ได้เอาลูกเฮาได้ว่ะ มันยานมันก็นั่งอยู่ว่ะ
เพิ่นมานำหลานเพิ่นบ่วานนี่
เออ
เออกะบาปลา
เราเพลงแท้นุกเลย
ที่แล้วเนาะ เคยเลี้ยงกับมือ
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด บ่เฮ็ดปลาลุงสิเว้า น้องบีมดื้อหน่อยค่ะแม่ปลาลุงว่าทำไมน้องบีมซนจังอะไร เดี๋ยวไม่น่ารักเนี่ยน้อยๆๆปลาลุงเว้าเลย น้องบีมนี่ไม่น่ารักเลยซนจังเลย ยังให้ปลาลุงเว้านะแบบนะ ว่าซั่น
ตอบไวขนาด บีบเอ้ย ลูกเพชร ลูกเพชร เอาแล้วบีบเลยนี่
สู่ห้องเถอะพอจะห้องซื้อก็ยังตายแล้วทางพี่ น้องบีม เฮ็ดเพอะเฮ็ดดินออกก็ได้ หูอยู่บ่ไอ้นาว
เอาเลย
เมื่อยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเปียงก็ได้ บ่พอจุบนมแค่นี้สาวนกยังว่าน้องเป้ออกนมละ สนอมนี่แหละบ่ออกน้องบีมพี่น้องก็แห้งกินจักเฮ็ดแนวใด ดีใจอยู่ปูเป้ออกนม
กินข้าวได้ปูเป้ใส่ป่วน
ข้าวก็กินน้องบีมค่ะหักนมมันบ่ออกน้องบีมจะเป็นแนวใด เพื่อนนั่นแหละข้าวเบ้นสวานนี่ป้อนกับ
หาทางกินหาทางกินนมยังไงมันจะเอาที่ข้าวกับข้าวป้านข้าวไปกินอะไร
บ่เฮ็ด มีแต่ป้อนกับป้อนกับเจ้าเป็นโบวานนี่ค่อยป้อน ป้อนเพื่อนเจ้าหาสนุก มาเว้าเรื่องนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเรื่องสาวนอมนี่แหละ ซุ่มกัน
บ่ เว้าเรื่องผู้อื่นเขาไม่ได้
ว่าเรื่องตัวเองแค่แน่
เว้าเรื่องตัวเอง
แต่ว่าก็ปรึกษา
เว้าเรื่องเขาว่าโอ้ยเขาบ่ได้กุมเขาได้
เว้า
แล้วเรื่องตัวเองแค่นี้เนาะ
<laughs> กับสาวนุกจังได๋ปรึกษากัน สาวนุกก็ว่าเพิ่นเพิ่นซะก่อนผัวเมียก็บ่เคยผิดเดียวกันจักเทื่อ ฮักแพงกัน
เคยอยู่แบบเวลาเฮาหายหยังเว้าเดียวซิเนาะเฮาบ่ถึงขั้นแบบนี้หั้นนะว่าซั่นซะ
เขาบ่เคยผ่านเรื่องนี้จักเทื่อ
บ่เคยเจอเรื่องแบบนี้
ว่าผัวลิ้นสาวซีซ่านี่หั้นนะบ่เคยผ่าน
เคยเจอ
บ่เคยเจอ
แต่น้ำพักน้ำนี่บ่ได้มี เวลาบัวระบัดหน้าเจ้าของเลยมันดัง
เฮ้ยคือกันหั้นแหละข้อยก็เด็กล่ะ ซื้อครีมมาทาก็
มันใครได้จะยังได้ทาครีม
ก็ใครแหน่ทาแล้วบัดหน้าขาวแล้วป้าผัด บ่มีเงินซื้อบัดยาแล่เข้าอีก
โอ้
ซื้อสบู่เบเน่หั้นนะมาใช้นก
ใช้ตลอด 15,000
ของเจ้าบ่ของเจ้าสีส้มนะมันบ่คักได้
เอาสิยัง
สีขาว
เดี๋ยวนี้สีขาวบ่
นี่ของข้อยนี่สีขาวเห็นบ่หน้าข้อยนี่
เออ เออฮู้แล้วซะบัดนี้
ข้อยยังว่าสิบอกเจ้าอยู่ว่าจะใช้สีนะมันบ่คักตัวนี้นะสีเหลืองนะ ใช้สีขาวโลดข้อยบอกเจ้าหั่นซื้อใช้โลด มันกัดคัก
ตัดแล้วมาพี่เด้อหนู
เออ ตัดเข้าไปมัดพุ่นแล้วบ่ได้นะ
นั่งอยู่ห่มนั่นนะเอ้ยนาว
เสียง
เย็นแท้มื้อนี้ สาวน้องก็ ปรึกษาเดี๋ยวหลายผู้หลายคนผู้ใหญ่เพิ่นก็ ฟังผัวสาวน้องเพิ่นก็ฮักเพิ่นก็แพงเพิ่นก็ บ่ให้ ลมเดี๋ยวซะก่อนของซำนี้หั้นนะ บางเทื่ออันผัวสาวน้อมก็ไปตามขบวนการก็มี แบบตามขบวนการน้ำมูน้ำคู่อะไรเนาะสนุก
ภัยสังคม
ภัยสังคมอาชีก็มีหั้นนะ ตัวเองเพื่อนผัดคน ข้าราชการ ไปน้ำมูน้ำคู่ เมียผัดบ่มักแบบนี้หั้นนะเมียหาคันนี้ละเมียละอยากขึ้นเนาะนะใจขึ้นวูดๆเลยได้สาวนอมเด้อพี่น้องเอ้ย จักเป็นหยังใจฮะอะไรได้บ่ใจเย็นได้ นั่นเป็นยังไงคือว่าสนุก
เป็นไง
มันใจขึ้นวูดๆนะคันหูว่าซะคันเห็นว่าซะ
หม้อเดือดทันทีเลย
โมเดือดทันที <laughs> โอ้ย
จะพากันพูด
คลิปนี้กาสิขอยาวๆหน่อยนึงเด้อคลิปนี้ ระบาย <laughs> ระบายพี่น้องฟังนี่แหละ ให้พี่น้องเข้าใจสาวนอมโอ้ยน้องบีมเบ้ยน้องบีม ในป้าลุงอ่ะน้องบีมทำไมซนจังลูก เดี๋ยวป้าลุงไม่รักนะลูกนะ เดี๋ยวไม่มีป้าลุงรักลูกนะนี่ค่ะป้าลุงค่ะ บ่เฮ็ด ลาป้าลุงซะลูก มาลาป้าลุงซะ สำหรับคลิปนี้น้องบีมกับสาวน้องกชิลาป้าลุงไปก่อนเด้อสนุกลาป้าลุงไปก่อนเด้อ บ๊ายบายสบายดีเข้าไปติดตามช่องสาวน้องพาแซ่ไม่เด้อพี่น้องแล้วก็ สาวนุกสาวขมวนเด้อพี่น้องบ๊ายบา
ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องบ๊ายบาย
ยบ๊ายบา ย หนึ่งสองสาม